สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้พามาดู หม่อนค่ะหม่อนเลี้ยงไหม มันออกลูกออกหน่วยแล้วค่ะ ลูกหม่อนบ่แม่นมันเบอรี่เด้อค่ะพี่น้อง ลูกหม่อนเลี้ยงไหมนี่ล่ะค่ะ สุกแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บคือกันค่ะหวานๆเปรี้ยวๆสมัยก่อนเราก็กินพวกนี้ล่ะค่ะ บ่มีหม่อนนอกหม่อนเชียงใหม่บ่มีมันเบอรี่เชียงใหม่บ่มีมันเบอรี่นอกหรอกค่ะ ก่อนสมัยก่อนเราเป็นเด็กน้อยเราก็บ่มีผลไม้รากไม้หยังกินดอกค่ะเราก็กินพวกนี้ล่ะค่ะ ของแซ่บเลยค่ะ ของแซ่บสมัยเราเป็นเด็กน้อย แย่งกันกินเบิดเดะค่ะนี่ แต่สมัยนี้บ่มีเด็กน้อยเข้ามาค่ะ ดกขนาดค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินหม่อน เรามาเรามาแย่งหม่อนกิน <laughs> แย่ง แย่งหม่อนกินกับหนอนไหม เพราะว่าหนอนไหมต้องกินใบ หนอนไหมกินใบ ส่วนลูกมันหน่วยมันเรากินค่ะพี่น้องแบ่งกัน ใบมันน่ะหนอนหนอนไหมกิน ส่วนลูกมันผลมันมันสุกเราต้องกินคนต้องกิน หนอนไหมกินใบเอาไป ใบหม่อนก็งามเด้ค่ะพี่น้อง สมัยเราก็เก็บพวกนี้แหละไปเลี้ยงหม่อนไหม สมัยเป็นเด็กน้อยก็เคยเก็บค่ะ เก็บหม่อนนี่แหละค่ะไปเลี้ยงไหม หนอนไหมมันก็ เห็นโตสองโตมันก็เป็นตาย้านน่ะค่ะแต่ว่าหั้นเห็นแบบอยู่ในกระด้งแบบยั้วเยี้ยๆชูคอขึ้นมานั่นก็เป็นตาย้านอยู่เนาะ มันยะแหยงอะนะ มันเห็นหลายๆโพดคันโตสองโตนี่บ่เป็นหยังดอก เห็นมันแบบมันชูคอมันอยากกินอั่นใบหม่อนเนี่ยค่ะพี่น้องเวลามันหิวน่ะโอ๊ยพี่น้องเอ๋ย ยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยไปหมด ผู้ใดเคยเห็นเนี่ยอาจสินึกภาพออกเนาะ หมอนไหม หนอนหม่อนไหมหนอนไหม ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่มารับชมเจอกันคลิปหน้าค่ะ